ถ้าเราเข้าไปณบริเวณนั้นที่มีกระแสไฟฟ้ากระจายอยู่ เราก็จะถูกไฟดูดขาของเราเนี่ยก็ต้องแตะอยู่กับพื้นและไม่มีฉนวนใดมากั้น นั่นคือว่าไฟฟ้าวิ่งครบวงจรจากตัวต้นทางไปยังพื้น ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจคำศัพท์ตรงนี้ก่อน ไฟรั่วไฟดูดไฟช็อต ไฟรั่วเนี่ยให้เรานึกถึงท่อน้ำมีน้ำไหลอยู่ในท่อ ถ้าเกิดว่าท่อมันเกิดขาดหรือชำรุดแล้วน้ำไหลออกมา นี่คือท่อน้ำรั่ว ไฟก็เช่นเดียวกัน ตัวเขาเองจะไหลอยู่ในสายทองแดงอยู่ข้างใน แล้วก็มีตัวหุ้มอยู่ภายนอก ถ้าเกิดตัวหุ้มมีความเสียหายหรือชำรุดด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตัวสายไฟข้างในเนี่ยเกิดไปโดนตัวนำอาจจะผ่านความชื้นหรือน้ำหรือก็แล้วแต่แล้วไปโดนโครงเหล็กที่สามารถนำไฟฟ้าได้ ตอนนี้ครับมันเกิดไฟรั่วแล้วต่อมานะครับไฟดูดตัวไฟดูดเองเนี่ยตัวเขาเองยังดูไม่อันตรายเท่าไหร่ถ้าเกิดมนุษย์เราเนี่ยไม่ไปสัมผัสโดนโครงเหล็กหรือตัวนำเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่มนุษย์เราเนี่ยไปสัมผัสตัวโครงเหล็กหรือ